สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนครับ เจอกันอีกแล้ววันนี้เราอาจจะไม่ได้พบหน้าเจอตากัน คงจะได้ยินเสียงเฉพาะมาสเตอร์กิตภาสจงจอหอ สำหรับในรายวิชาสุขศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2วันนี้เราจะกลับมาทบทวนเนื้อหากัน ก่อนที่เราจะเข้าสู่ ในสาระ ต่อไปสำหรับสาระที่ 1 ก็จะพูดถึงในเรื่องของการเจริญเติบโตและ พัฒนาการของมนุษย์ สำหรับสาระที่ 1 นี้มี อะไรบ้างนักเรียนติดตามกันเลยครับ สาระที่ 1 หรือหน่วยที่ 1 ก็จะประกอบไปด้วยอวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญ ตัวชี้วัดที่ 1 ข้อที่ 1 เขาจะ บอกว่าให้ นักเรียนอธิบายลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายใน ข้อที่ 2 อธิบายวิธีดูแลลักษณะ ขอโทษครับข้อที่ 2 อธิบายวิธีดูแล รักษาอวัยวะภายใน ต่อไปเรามาดูผังการเรียนรู้อวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญก็จะประกอบไปด้วยสมอง หัวใจปอด แล้วก็ตับไตกระเพาะอาหาร สำหรับสมองนี้ นักเรียนมาดู ความรับผิดชอบหรือว่าดูหน้าที่ของสมอง ทำหน้าที่อะไรสมองนี้ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายเช่น การเคลื่อนไหวการมองเห็นการคิด ความจำรู้สึกอารมณ์และการเรียนรู้ต่างๆ อันนี้ในส่วนของสมอง ต่อไปเรามาดู ในส่วนของหัวใจว่าหัวใจทำหน้าที่มีความรับผิดชอบอย่างไร ในส่วนของอวัยวะภายใน หัวใจก็จะทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หมายความว่า หัวใจนี้จะทำหน้าที่สูบฉีดเลือดจากปอด เราไปดูเจ้าปอดว่ามี ความรับผิดชอบอย่างไรเจ้าปอดนี้ก็จะทำหน้าที่ฟอกเลือด ฟอกเลือดเสียให้เป็นเลือดดีเพื่อที่จะ ให้หัวใจของเราเนี่ย ไม่ทราบว่านักเรียนจะเห็นชัดไหมครับเนี่ย โทษแป๊บหนึ่งนะครับเจ้าปอดจะทำหน้าที่ฟอกเลือด ฟอกเลือด ขยายก่อน ฟอก เลือดเสียให้เป็นเลือดดีเพื่อที่หัวใจเราจะได้สูบฉีดเลือดไป เลี้ยงร่างกายทั่วอวัยวะร่างกายของเราเลย <coughs> ต่อไปมาดูตับ ตับมีความรับผิดชอบก็คือตับเนี่ยจะทำหน้าที่สร้างน้ำดีกำจัดสารพิษและเป็น แหล่งสะสมแร่ธาตุวิตามินต่างๆนะ อันนี้เจ้าตับ สำหรับไตนี้ก็จะมีภาระความรับผิดชอบก็คือทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด แล้วก็ยังทำหน้าที่ขับของเสียต่างๆนี่มาเป็นปัสสาวะหรือว่าขับปัสสาวะออกมา ส่วนเจ้ากระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารนี้ก็ทำหน้าที่บรรจุอาหารแล้วก็ย่อยอาหาร อันนี้ภาระความรับผิดชอบของอวัยวะภายในร่างกายก็มีอย่างอื่นอีกเยอะแต่หยิบยกมาเพียงเท่านี้ ถามว่าอวัยวะภายในร่างกายกับ อวัยวะภายนอกแตกต่างกันอย่างไรก็ส่วนที่แตกต่างกันก็คือ อวัยวะภายในนี้ มองไม่เห็นอวัยวะภายนอกมองเห็นอันนี้จะเป็นลำไส้ ลำไส้นี้ก็มีความรับผิดชอบคือย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมสารอาหารให้ร่างกาย ส่วนลำไส้ใหญ่ก็จะดูดซึมน้ำ ดูดซึมน้ำแล้วก็ ไป ไม่ทราบมองเห็นไหมครับเนี่ย ดูดซึมน้ำและสารอาหาร ขับถ่ายเป็นออกเป็นกากต่อไปเรามาดู รูปภาพขอโทษครับ ร่างกายนี้ความสำคัญของร่างกายของคนเราก็จะประกอบด้วยอวัยวะต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้อวัยวะความสำคัญที่แตกต่างอวัยวะภายในคืออวัยวะที่นักเรียนหรือว่าคนต่างๆนี่มองไม่สามารถที่จะมองเห็น ทำหน้าที่แตกต่างกัน ส่วนอวัยวะภายนอกก็เป็นสิ่งที่เรามองเห็นเช่นตาหูจมูกพวกนี้ อันนี้จะเป็น ภาพตัดขวาง หรือเรียกว่าภาพสมอง นี่ครับอาจจะได้เห็นชัดๆ ภาพสมองนี่กะโหลกศีรษะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ สมองก็เวลา การบำรุงสมองก็พักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารการอ่านหนังสือ ประมาณนี้ครับต่อไปเรามาดูรูปภาพหัวใจ อันนี้หัวใจก็จะสูบฉีดเลือด ไปหล่อเลี้ยงในทั่วอวัยวะร่างกาย เหมือนกันกับ เปรียบเสมือนกับสายยางที่สูบน้ำไปรดน้ำต้นไม้ ก็เป็น ทั่วร่างกายของเรา หัวใจก็จะสูบเลือดเนี่ยจากปอดปอดก็จะทำหน้าที่ซักฟอกเลือด ซักฟอกเลือดให้สะอาดเม็ดเลือดอะไรต่างๆแล้วเจ้าหัวใจก็จะไป เอาเลือดจากปอดที่ ซักฟอกเสร็จแล้วก็จะไปสูบฉีดหรือว่าไปกระจายทั่วร่างกายของเรา อันนี้ก็จะเป็นรูปปอด ปอดก็จะมีหลอดลมใหญ่แล้วก็หลอดลมเล็ก ที่ทำหน้าที่แตกต่างกันไปโดยซักฟอกเหมือนกันกับไอ้ผงซักฟอกเวลาเราซักผ้าแล้วมันก็ทำหน้าที่ให้เสื้อผ้าของเรานี่สะอาด พอสะอาดมันก็มีกลิ่นหอมเลือดเม็ดเลือดเหมือนกัน เลือด ต่อไปเรามาดูกระเพาะอาหารกระเพาะอาหารนี้ถ้านักเรียน ใช้มือทั้งสองข้างฝ่ามือเราประกบแล้วก็แบออกมา กระเพาะอาหารก็จะประมาณฝ่ามือของนักเรียนถ้าแล้วแต่ขนาดคนใหญ่คนเล็กแตกต่างกันไป อันนี้เจ้ากระเพาะอาหารก็ทำหน้าที่ เก็บอาหาร เรากินอะไรเข้าไปก็เก็บอาหารไว้แล้วก็ย่อยทำหน้าที่ย่อย ดูโอโนมิน ถ้าเราทานอาหารที่ อย่างเช่นพวกกระดูกเศษอาหารพวกนี้มันก็จะทำให้เป็นแผลในกระเพาะได้ มาดูภาพลำไส้อันนี้ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่สำหรับหน้าที่ก็ ที่อธิบายในข้างต้นแล้วอันนี้ลำไส้เหมือนกันเหมือนไส้กรอก นี่ตับเจ้าตับนะครับ เสร็จ สำหรับคลิปนี้ในเรื่องของอวัยวะภายในของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2มาสเตอร์กิติภาสก็ ทบทวน ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็อธิบายซ้ำเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เข้าใจในเนื้อหาบทเรียน เพื่อที่จะต่อยอดในสาระต่อไป สำหรับวันนี้มาสเตอร์ก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพตั้งใจ ทำงานในรายวิชาอื่นๆแล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแล บ้านหรือว่าทำงานบ้านตามที่นักเรียนได้รับผิดชอบมอบหมาย สำหรับการบ้านคง เป็นการทบทวนเป็นการทบทวนในหนังสือเราหรือว่านักเรียนจะ วาดรูปอวัยวะหรือว่าหากระดาษอะไรมาแปะวาดรูปเลยก็ได้ เป็นการทบทวนนะครับนักเรียนการบ้านก็คงเป็นการทบทวนบทเรียนสำหรับวันนี้ มาสเตอร์กิตภาสก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ